สวัสดีครับณรงค์เดช อุฬารกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับผมเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการเกษตรครับผมครับคณะกรรมาธิการเกษตรนะครับเราติดตามแต่แรกเลยเนี่ยเราติดตามเรื่องปัญหาหมูเถื่อนนะครับทำให้เราเห็นแบบกระบวนการหรือปัญหาในการนำเข้าสินค้าเกษตรหลายรายการนะครับหลังจากเรื่องหมูเถื่อนเริ่มซาซาไปเนี่ยเราก็มีการมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาว่าแล้วการนำเข้าสินค้าเกษตรชนิดอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแบบล่าสุดเนี่ยอย่างที่เราเห็นก็จะมีการนำเข้าองุ่นใช่ไหมครับไชมัสคัสซึ่งจริงเนี่ยก็แทบไม่ต่างจากเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อนเลยซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลในการนำเข้าสินค้าเกษตรได้ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่านะครับในกรณีขององุ่นเนี่ยไชมัสคัสเนี่ยก็จะเป็นอย.ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบสารตกค้างว่าสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยมีการเก็บตัวอย่างไหมมีการที่ส่งไปทดสอบตามแลบต่างๆหรือเปล่าว่ามีสารตกค้างหรือเปล่าแล้วก็มีการสุ่มตรวจมากน้อยขนาดไหนซึ่งกรณีเนี่ยเราก็เห็นได้หลายครั้งนะครับยกตัวอย่างเรื่องนอกจากหมูเถื่อนแล้วก็ยังมีเรื่องปลากระพงที่พอเราไปกำกับดูแลเราก็พบว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้มีการสุ่มตรวจสอบอย่างจริงจังแล้วก็ไม่ได้มีการลงโทษบริษัทที่นำสินค้าเข้ามาแล้วมีสารตกค้างพอเราไปกำกับดูแลก็ทำให้สินค้าที่เข้ามาเนี่ยถูกตรวจสอบมากขึ้นนะครับทำให้สินค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นในส่วนขององุ่นเนี่ยทางคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยก็มีการสอบถามไปยังหน่วยงานกรมศุลกากรแล้วนะครับว่าองุ่นที่เข้ามาทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยเข้ามาทางช่องทางไหนบ้างซึ่งก็กำลังรอคำตอบจากทางกรมศุลกากรตอบกลับมาถ้ากรมศุลกากรตอบกลับมาว่าเอาเข้ามาทางไหนเช่นเอาเข้ามาทางรถจะด่านชายแดนต่างๆเนี่ยเราก็จะเข้าไปตรวจสอบว่าการนำเข้ากระบวนการตรวจสอบณด่านชายแดนนั้นเป็นยังไงมีเครื่องไม้เครื่องมือไหมมีการสุ่มเก็บตัวอย่างหรือเปล่าการตรวจเอกสารเป็นยังไงถ้านำเข้าทางเครื่องบินที่เช่นที่ด่านสุวรรณภูมิเราก็จะไปดูว่าที่ด่านสุวรรณภูมิมีการดำเนินการยังไงสามารถตรวจสอบได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับปริมาณสินค้าทั้งหมดที่เข้ามาครับส่วนใหญ่หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะทำระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าพอเราไปตรวจสอบมากขึ้นนะมันอาจจะมีรายละเอียดบางประการซึ่งเราก็เห็นในกรณีหมูเถื่อนก็คือว่าขั้นตอนที่ถูกกำหนดกับการปฏิบัติจริงมันไม่สอดคล้องกันเนื่องจากมีสินค้าที่เข้ามาเป็นจำนวนมากในบางฤดูกาลทำให้มาตรการต่างๆเนี่ยมันหย่อนยานไปแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ไปหาสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ปฏิบัติตามระเบียบหรือปฏิบัติตามมาตรการหรือมาตรการที่มีอยู่เนี่ยไม่สอดคล้องกับ จำนวนงบประมาณจำนวนบุคลากรที่มีอยู่ หรือไม่สอดคล้องกับวิธีการดำเนินงานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถช่วยกันในการเสนอแนะหรือหาทางในการแก้ไขได้ ถ้าหน่วยงานไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ทางคณะกรรมาธิการก็อาจจะสอบถามไปยังกระทรวง หรือหน่วยงานต้นสังกัดว่ามีแนวทางในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หน้างานเนี่ยให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ ซึ่งในตัวขององุ่นไชมัสคัสเนี่ยมันน่าสนใจมากเนื่องจากว่าถ้าดูผลตรวจสอบของภาคเอกชนก็จะพบว่ามีสารเคมีบางชนิด ซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยเราไม่อนุญาตให้ใช้นะครับติดมา ซึ่งอันเนี้ยมันก็เห็นภาพสะท้อนว่าในขณะที่เราผลิตสินค้าเกษตรมาตรฐานหนึ่ง แต่เราบังคับผู้ผลิตภายในประเทศ มีการกำกับดูแลอย่างเข้มข้น ซึ่งสร้างต้นทุน แต่เรากลับปล่อยให้สินค้าที่มีมาตรฐานที่ต่ำกว่าเนี่ยหลุดลอดเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เซนซิทีฟมาก แล้วก็อาจจะพูดไปถึงเลยไปถึงเรื่อง food safety ว่าวันนี้เรายังมีความจริงจังในเรื่องการตรวจสอบสารตกค้างในอาหาร โดยเฉพาะพืชผักผลไม้มากน้อยขนาดไหน จากข้อมูลที่ผมทราบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยปีนี้เนี่ยมีการนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรเนี่ยมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะทั้งมูลค่าและปริมาณในส่วนของสารฆ่าหญ้าแล้วก็เคมีเกษตรนะครับ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้จริงๆหน่วยงานเราก็อาจจะถามอย.ไปพร้อมกันเลยในการที่ในกรณีขององุ่นว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนอกจากไชมัสคัสอย่างเดียวเนี่ยมีสินค้าอื่นไหมที่อาจจะส่งผลกระทบแบบเดียวกัน ผลไม้ประเภทอื่นมีไหมหรือว่าพืชผักชนิดอื่นๆ ทางอย.เนี่ยในฐานะที่ยังกำกับดูแลการนำเข้าสินค้ากลุ่มนี้อยู่เนี่ยมีการตรวจสอบอย่างไรนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นการปกป้องผู้บริโภค อีกฟากหนึ่งก็เป็นการปกป้องพี่น้องเกษตรกร ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจากสินค้าที่มาตรฐานต่ำกว่า ไม่ว่านำเข้ามาจากประเทศไหนก็ตามครับ